บางครั้งชีวิตเรารอดพ้นจากสิ่งไม่คาดฝันอย่างไม่น่าเชื่อ คุณเคยสงสัยไหม ว่าอาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ วันนี้มาลองทำแบบทดสอบดูค่ะ เพื่อค้นหาว่าพลังที่มองไม่เห็นอยู่ใกล้คุณแค่ไหน โดยคุณตอบคำถาม 5 ข้อในใจ และขอให้ตอบจากความรู้สึกแวบแรกนะคะ
ข้อที่ 1 แวบแรกที่คุณมองรูปนี้ คุณเห็นสัตว์ชนิดไหน
ข้อที่ 2 จากสีที่คุณเห็น คุณเลือกสีไหน
ข้อที่ 3 คุณฝันเห็นอะไรบ่อยที่สุด
ข้อที่ 4 จากรูปสถานที่ที่คุณชอบไปมากที่สุด
ข้อที่ 5 ให้คุณเลือกไพ่หนึ่งใบ
เอาละค่ะ ครบทั้ง 5 ข้อแล้ว เรามาดูคะแนนแต่ละข้อกันค่ะ
ข้อที่ 1 แวบแรกที่คุณมองรูปนี้ คุณเห็นสัตว์ชนิดไหน
ข้อที่ 2 จากสีที่คุณเห็น คุณเลือกสีไหน
ข้อที่ 3 คุณฝันเห็นอะไรบ่อยที่สุด
ข้อที่ 4 จากรูปสถานที่ที่คุณชอบไปมากที่สุด
ข้อที่ 5 ให้คุณเลือกไพ่หนึ่งใบ
ให้เราเอาคะแนนทั้ง 5 ข้อมาบวกกัน แล้วมาดูสรุปกันเลยค่ะ ถ้าคุณได้คะแนนอยู่ที่ 1-5 แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังรอแค่ให้คุณเปิดใจและศรัทธาให้มากขึ้น ถ้าคุณได้คะแนนอยู่ที่ 6-10 แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นครั้งคราว ต่อเมื่อคุณทำบุญ และอธิษฐานขอพรให้ท่านมาช่วยคุ้มครอง ถ้าคุณได้คะแนนอยู่ที่ 10-15 แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเมื่อถึงเวลาอันตราย เมื่อคุณเป็นคนดีที่ไม่ทำผิดศีล หรือทำความเดือดร้อนให้คนอื่น และถ้าคุณได้คะแนนอยู่ที่ 16-20 ยินดีด้วยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองคุณอยู่ เพราะคุณเป็นคนดี
ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแบบไหน ครั้งหน้าจะเอาแบบทดสอบสั้นๆ เพื่อยืนยันความคุ้มครองของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้ลองทำกันค่ะ จะได้เพิ่มความมั่นใจค่ะ